สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ได้ตำซั้ว ปูนาดองยั่วๆมาฝากพี่ฝากน้องมาพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเบิ่งพี่น้อง อืมปูนา ไข่เยิ้มๆพี่น้องมามามาจัด เบิ่ง พู้นน่ะ อืมพี่น้องจ๋า เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อมาแซ่บๆนำกัน อืมพี่น้องเอ๋ย แซ่บแฮง ตำซั้วปูนาดองพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้องจ๋า มา หมุนคำใหญ่ๆเนาะพี่น้อง อืม หอมปูนา ห่วยๆพี่น้อง อืม ตำซั้วปูนาดองเด้อพี่น้อง ใส่ข้าวปุ้นเส้นน้อยๆ แซ่บแฮง อืม แต่ผักเกษตรน้อยพี่น้อง เป็นผักแก้ม อืม แซ่บหลาย ตำยามใดก็แซ่บพี่น้องตำซั้ว ตำซั้ว ใส่ปูนาดองพี่น้อง เทิงช้อนเทิงมือเด้อพี่น้องขออนุญาตจ้ะ อืม หอมปูนาห่วยๆพี่น้องเอ้ย อืม มันไข่ แซ่บแฮง ข้าวเหนียวนะพี่น้อง จ้ำไข่เบิ่ง เหลืองๆเข้ากันคักพี่น้อง ได้เล็ม ข้าวปุ้น เบิ่งข้าวปุ้นเส้นน้อยๆนี่พี่น้องดูดน้ำปลาแดกนัวๆ ลองตำเบิ่งเด้อพี่น้อง เมนูนี่แบบ แซ่บแฮงอีหลีจ้ะ หอมมะกอกห่วยๆพี่น้อง อืม อืม ปูนา มันแห้งพี่น้อง อืม เบิ่งพี่น้องไข่ หอมห่วยๆ อืม เน้นเด่นอีปูพี่น้อง เต็มถาด อืม มือคืออยาก ตำซั่วไหมพี่น้อง ผักอะ ได้ผักเกษตรพี่น้องหมด แซ่บเข้ากันจ้ะ มาเด้อ นับเข้ามาพี่น้อง เอิ้นอยู่นี่สิกินเบิดแล้วดิพี่น้องจ๋า สิหมดก่อนแล้ว แซ่บพี่น้องจ๋า